สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลงใหม่นะครับ เป็น ชื่อเพลงว่าแนะนำตัวนะครับ เพลงนี้นะครับจะใช้กีตาร์ไฟฟ้าเล่นนะครับ แต่ว่าผมลองเอากีตาร์โปร่งมาเล่นดูนะครับ ก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ G major นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ตั้งสายให้ตรงก่อนนะครับ เพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ เริ่มต้นอินโทรนะครับจะเป็นเสียงคีย์บอร์ดนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ จะเล่นแค่2โน้ตนะครับ วนกันอยู่อย่างนี้นะครับ วิธี จับนะครับ สาย1ช่องที่5นะครับ ใช้นิ้วนางนะครับ แล้วก็สาย2ช่อง3ใช้นิ้วชี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถนัดนิ้วไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้จับคู่กันแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ดีด1แล้วก็2แล้วก็1แล้วก็2อันนี้นับเป็น1รอบนะครับ จะดีดแบบนี้อยู่3รอบนะครับ ก็จะเป็น1รอบ แล้วก็ทำเหมือนเดิม2รอบ แล้วก็อีกรอบหนึ่งครับเหมือนเดิม นะครับ ก็จะเป็น3รอบนะครับ ตรงนี้เป็นเสียงคีย์บอร์ดนะครับ แต่ว่า เราใช้กีตาร์เล่นนะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับ จบที่สาย2นะครับ ต่อไปนะครับจะเข้าท่อนโซโล่นะครับ โซโล่ก็จะเป็นเสียงคีย์บอร์ดมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นเสียงกีตาร์ตามทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กีตาร์เล่นทั้งหมดเลยนะครับ จะเล่นแบบนี้ครับ จะค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มที่สาย2นะครับ ช่อง7 pick นะครับ มือขวาจะเป็นดีดขึ้นลงนะครับ สลับตลอดนะครับ จะเป็น alternate picking นะฮะ ขึ้นลงตลอดนะครับ สาย2ช่อง7ลงนะครับก่อน แล้วก็สาย2นะครับ ช่อง9แล้วก็ช่อง10นะครับ pick จะเป็นลงขึ้นลงนะครับ อีกครั้งนะครับ เอาแค่3โน้ตก่อนนะครับ อยู่บนสาย2หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ลงมาสาย1ช่องเดียวกันเลยครับสาย1ช่อง7แล้วก็ ช่อง9แล้วก็10นะครับก็จะเป็น4โน้ตนะครับ ช้าๆนะครับก็จะเป็น นะครับมาตามทันนะครับ แต่ว่าเล่นจริงมันจะเล่นเร็วนะครับมันจะเล่นแบบนี้ นะครับ โน้ตสุดท้ายจะเป็นโน้ตสั้นครับ สาย1ช่อง10จะเป็นโน้ตสั้นใช้ปิกดีแล้วก็ปิกแตะนะครับแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ให้เพื่อนๆฝึกช้าๆก่อนนะครับ โน้ตสุดท้ายเอาปิกแตะ พอเล่นจริงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าในแผ่นเขาใช้กีตาร์ไฟฟ้าเล่นนะครับ นะครับแบบนี้ จบที่สาย1นะครับเป็นโน้ตสั้นใช่ไหมครับ สาย1ช่อง10นะครับเป็นโน้ตสั้นแล้วก็อยู่ที่สาย1ช่อง10นะครับต่อไปแล้วก็ดีดอีกทีครับโน้ตสั้นเหมือนกัน นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ต่อไปครับสาย1ช่อง9ดีด2ทีครับเป็นโน้ตสั้น2ครั้งเลย ดีดปิกแตะนะครับแล้วก็1 2 2ครั้งนะครับสาย1ช่อง9นะฮะ อีกครั้งนะครับรวมกัน นะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ ต่อไปสาย1ช่อง7เป็นโน้ตยาว แล้วก็ดีดอีกครั้งครับเป็นโน้ตสั้น นะครับจะเป็นลักษณะของสำเนียงนะครับแบบนี้นะครับเป็นโน้ตสั้นนะครับสลับกับยาวนะครับ อีกครั้งนะครับ สาย1ช่อง7โน้ตยาว แล้วก็ดีดอีกครั้งเป็นโน้ตสั้น นะครับ นะครับมา ต่อไปนะครับก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับไล่เหมือนเดิมนะครับ ไล่ทางเดิมเลยครับ ที่เหมือนที่บอกไปที่แรกนะครับ แล้วก็หยุดที่โน้ตสุดท้ายเหมือนเดิมครับ นะครับแล้วก็อีกดีดอีกทีครับที่สาย1ช่อง10เป็นโน้ตสั้น แล้วก็ต่อไปสาย1ช่อง9โน้ตสั้น2ที นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ในรอบที่2นะครับ เล่นมาตั้งแต่ต้นนะครับ จะเป็น รอบ2เหมือนเดิมอยู่นะครับยังเหมือนเดิมอยู่ครับเหมือนเดิมถึงสาย1ช่อง9นะครับ อีกครั้งนะครับรอบ2นะครับ ต่อไปนะครับ สาย1โทษทีครับสาย2ช่อง10ดีดโน้ตยาว แล้วก็ดีดอีกครั้งเป็นโน้ตสั้น นะครับในรอบ2นะครับมันจะเปลี่ยนแค่ตัวโน้ตตัวสุดท้ายนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เล่นมาตั้งแต่ต้นนะครับรอบแรก ตรงนี้เหมือนเดิม นะครับพอโน้ตสุดท้าย โน้ตยาวแล้วก็โน้ตสั้นอันนี้คือรอบแรกรอบ2ที่อธิบายไปเมื่อกี้ก็จะไล่เหมือนกันครับแบบเดียวกัน เหมือนเดิมอยู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับสาย1ช่อง9เหมือนเดิมถึงสาย1ช่อง9พอโน้ตสุดท้ายจะเปลี่ยนคราวนี้รอบ2จะเปลี่ยนครับเป็นสาย2ช่อง10ดีดเป็นโน้ตยาวก่อนนะครับครั้งแรก แล้วก็ดีดอีกครั้งเป็นโน้ตสั้น นะครับนี่เราได้2รอบแล้วนะครับเล่นรวมกันดูนะครับ นะครับจะแบบนี้นะครับเหมือนไม่เหมือนกันแค่โน้ตตัวสุดท้ายนะครับแต่วิธีการดีดเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นรอบที่3ครับ รอบที่3ก็เปลี่ยนตัวสุดท้ายเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางนิ้วแบบเดิมเลยนะฮะรอบที่3นะครับก็ไล่แบบเดิม ถึงสาย1ช่อง10แล้วก็สาย1ช่อง9นะครับจะจบที่สาย1ช่อง9นะครับของทุกรอบนะครับจะเหมือนกัน ต่อไปครับโน้ตตัวสุดท้ายเปลี่ยนคราวนี้เปลี่ยนมาเป็นสาย2ช่อง7ดีดครั้งแรกเหมือนเดิมครับเป็นโน้ตยาว ดีดอีกครั้งเป็นโน้ตสั้น นะครับอันนี้เราก็ได้3รอบแล้วนะครับลองเล่นรอบที่3ดูครับ นะครับเล่นรวมกันทั้งหมด3รอบ รอบแรก รอบ2รอบ3นะครับ3รอบนะครับ ต่อไปครับรอบที่4ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนแค่โน้ตตัวสุดท้ายนะครับ ไล่เหมือนเดิม สาย1ช่อง9นะครับเหมือนเดิมนะครับถึงสาย1ช่อง9รอบที่4ครับจะกลับมาเหมือนรอบแรก โน้ตตัวสุดท้ายจะเหมือนรอบแรกโน้ตตัวสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่สาย1ช่องที่7ดีดครั้งแรกเป็นโน้ตยาวครับเหมือนเดิม แล้วก็ดีด อีกครั้งเป็นโน้ตสั้น ได้4รอบแล้วนะครับ ของท่อนคีย์บอร์ดนะครับ ลองเล่นรวมกันทั้งหมดนะฮะ รอบแรก รอบ2รอบ3รอบ4รอบ4จะเหมือนรอบแรกเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ รอบ4จะกลับมาเหมือนรอบแรก นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นท่อนของกีตาร์ไฟฟ้าแล้วนะฮะเมื่อกี้เป็นท่อนของคีย์บอร์ดทั้งหมดนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเล่นแบบเดิมเลยครับ นะครับจะเล่นแบบเดิมนะครับแต่ว่ามันจะเล่นแค่2รอบนะครับ จะเล่นรอบ1กับรอบ2แค่นั้นเองนะฮะ ก็ทางนิ้วเดิมเลยครับ ผมจะไม่อธิบายซ้ำนะครับไล่เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็สาย1ช่อง9แล้วก็สาย1ช่อง ช่อง7นะครับเป็นโน้ตยาวก่อน แล้วก็โน้ตสั้นอันนี้1รอบนะครับ ต่อไปนะครับรอบ2ก็เหมือนเดิมเลยครับ รอบ2โน้ตตัวสุดท้ายสาย2ช่อง10ดีดโน้ตยาวก่อน แล้วก็ดีดเป็นโน้ตสั้น นะครับ จะรวมกันก็จะเป็น6รอบนะครับเพื่อนๆซึ่งท่อนกีตาร์มันจะเล่นเหมือนท่อนคีย์บอร์ดเลยนะครับรอบ1รอบ2นะครับมันจะเล่นแค่2รอบนะครับเล่นแค่นี้ นะครับแค่นี้ ลองเล่นรวมกันนะครับทั้งหมดเลย ท่อนคีย์บอร์ดจะมี4รอบนะครับก็จะเป็น หมดท่อนคีย์บอร์ดต่อไปเป็นท่อนกีตาร์เล่น เหมือนกันครับแต่ว่าจะเล่นแค่2รอบ1รอบ นะครับ2รอบแค่นี้นะครับจบที่สาย2ช่อง10นะครับ ต่อไปครับ จะเล่นแบบนี้ ไล่ทางเดิมเลยนะครับสาย2ช่อง7แล้วก็ช่อง9พลิกเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วก็ช่อง10แล้วก็สาย1ช่อง7แล้วก็ช่อง9แล้วก็ช่อง10ดีดโน้ตสั้น2ทีพลิกแตะนะครับ แบบนี้อีกครั้งนะครับ เล่นจริง นะครับ ต่อไปครับสาย1ช่อง9แล้วก็สาย1ช่อง10สไลด์มา12 นะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปสาย1ช่อง10ดี2ที นะครับอีกครั้งนะครับ ดี2ครั้งนะครับสาย1ช่อง10ต่อไปครับ สาย2ช่อง10ดี2ครั้ง ดีดครั้งแรกก่อนนะครับครั้งที่2ดีดแล้วก็ลากโน้ตมานะครับที่ช่องที่7ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับดีดครั้งแรก ดีดอีกครั้งลากโน้ตมาช่อง7นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับลากมาช่อง7แล้วครับแล้วก็ดีดซ้ำไปอีก2ที นะครับเล่นรวมกันนะครับ ต่อไปสาย2ช่อง7โทษทีนะครับสาย3ช่อง7ดีด2ครั้ง แล้วก็สาย4ช่อง7ดีดครั้งแรก เป็นโน้ตสั้น ดีดครั้งที่2เป็นโน้ตยาว นะครับรวมกันนะครับในท่อนสุดท้ายก็จะเป็น นะครับแบบนี้นะฮะ ก็ฝึกช้าๆนะครับจะเป็นการ alternate picking ไล่สเกลนะครับตรงนี้ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับ ขนาดใช้กีตาร์ไฟฟ้าเล่นก็ยังเร็วอยู่นะครับแต่ว่านี่เราใช้กีตาร์โปร่งเล่นนะครับก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับฝึกช้าๆนะครับ ก็เป็นผลงานเพลงที่สนุกนะครับเพลงหนึ่งนะครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับเจอกันใหม่ครับคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยครับติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะครับอยากให้สอนเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวเพลงไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมหยิบมานำเสนอให้ได้เล่นตามกันแน่นอนนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ